บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมช่วงรายการบทบัญญัติจากฟากฟ้าทุกท่านนะครับพี่น้องครับบทบัญญัติจากฟากฟ้าในตอนที่ผ่านมาเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องการแสดงความยินดีนะครับอันนี้เป็นเป็นสุนนะห์นะครับส่งเสริมให้เรานั้นแสดงความยินดีต่อกันหรือมีข่าวดีก็ เอาไปบอกกัน ข่าวดีที่เกี่ยวกับตัวเราเราก็สามารถที่จะไปบอกได้ข่าวดีที่เกี่ยวกับ ตัวของผู้ที่สนทนากับเราเจ้าของเขายังไม่รู้เราก็สามารถที่จะไปอะไรไปบอกให้เขารู้ได้อันนี้เป็นเป็นข่าวดีนะครับ ซึ่งเราได้เอาบทบัญญัติจากฟากฟ้าเนี่ยมาสองบทแล้วนะครับบทแรกก็คืออยู่ในสุเราะห์อัซซุมัรอายะห์ที่สิบเจ็ดแล้วก็อายะห์ที่สิบแปด บทที่สองจากสุเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับในบทบัญญัติแรกนั้นบอกข่าวดีแบบอุมูมรวมๆแล้วก็บอกถึงลักษณะของผู้ที่จะได้รับข่าวดี นะครับ ส่วนในอายะห์ที่สองหรือในสุเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่ยี่สิบเอ็ด บอกถึง ข่าวดี ด้วยว่าข่าวดีนั้นเนี่ยมันเป็นเป็นข่าวอะไร นะครับ ข่าวดีที่มีอยู่ในสุเราะห์อัตเตาบะห์ก็คืออัลลอฮ์ใช้ให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปบอกข่าวดีกับพวกเขาว่าพระผู้อภิบาลของเขานั้นอะไรให้จะมีความโปรดปรานความเมตตาให้ ความความรีดอความพอใจ แล้วก็จะได้รับสวงสวรรค์สำหรับพวกเขาเหล่านั้นจะได้ไปอยู่ในสวรรค์และก็อยู่กับความสุขความโปรดปรานที่ยั่งยืนความโปรดปรานที่คงได้ก็ถือว่าเป็นอะไรเป็นข่าวดีแต่ว่าข่าวดีนี้เป็นข่าวดีหลังจากที่เราตายไปแล้ว นะครับยูบัชชิรุฮุมร็อบบุฮุมบิเราะห์มะติมินฮุวะริดวานินนะครับอันนี้เป็นอะไรข่าวดีที่เราต้องรอคอยข่าวดีที่เราจะต้องเอ่อตั้งใจในการที่จะฟังนะครับอันนี้เป็นข่าวดีที่มันเป็นสิ่งที่หลังจากเราตายไปแล้วนั้นเราถึงจะได้พบนะครับเป็นข่าวดีจาก พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ต่อมานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวเอาไว้อีกนะครับในบทบัญญัติที่สามเป็นบทบัญญัติจากฟากฟ้าอยู่ในสุเราะห์ฟุศซิลัตอายะห์ที่สามสิบนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะบะชิรูบินญันนะติลลตีคุนตุมตูอาดูน นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าแล้วก็พวกเขาเหล่านั้นก็จะได้รับอะไรรับข่าวดีด้วยกับสวงสวรรค์ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นจะอะไร ได้ รับซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นถูกสัญญาไว้ว่าชิรูบิน บินจันนติลละตีกุนตุมตูอาดูนะครับอันนี้ ก็เป็นอะไรเป็นข่าวดีที่หลังจากตายไปแล้ว ถือว่าเป็นอะไรนิมิตหมายหรือว่าเป็นข่าวอันดีงามสำหรับชีวิตของเราสำหรับชีวิตของคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาตลอดน้อมนำเอาสิ่งที่ดีๆมาปฏิบัตินะครับข่าวดีที่เขาจะได้รับนั่นก็คือสวงสวรรค์ตามที่เขาได้ถูกสัญญาเอาไว้นะครับ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอีกนะครับอันนี้จะเป็นเป็นตัวอย่างนะครับที่ว่าข่าวดีที่ที่เป็นคำสั่งที่เป็นบทบัญญัติจากฟากฟ้าว่าข่าวดีข่าวดีเนี่ยมันคือข่าวชนิดใดบ้างนะครับ สองสามข่าวนั้นที่ผ่านไปนั้นเป็นข่าวดีที่เราจะได้รับในโลกสัมปรายภพในโลกอาคิเราะห์นั่นก็คือเป็นข่าวดีที่จะได้รับหลังจากที่ตายไปแล้ว อันนี้ก็ใช้คำว่าอะไรแล้วก็มีสุนนะให้เราบอกเช่นเดียวกันนะครับ และอีกอายะหนึ่งนะครับฟะบัชชัรนาฮูบิกุลามินฮาลีมนะครับอยู่ในสุเราะห์ซอฟาตอายะที่ หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกและเราได้บอกข่าวดีกับเขานะกับเขาในที่นี้หมายถึงท่านนบีอิบรอฮีมบิกุลามินฮาลีมนะ กุลามินฮาลีมในที่นี้หมายถึงฮุวาอิสมาอีลวะกีละอิสฮากนะครับบางคนก็บอกว่าข่าวดีที่จะได้รับในที่นี้เนี่ย ก็คือการที่จะได้ลูกนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นนบีอิสมาอีลบางคนก็บอกว่าเป็นนบีอิสฮากนะครับ อันนี้บางคนก็บอกเป็นนบีอิสฮาก ข่าวดีในอายะนี้เป็นข่าวดีเมื่อไหร่ครับเป็นข่าวดีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแจ้งให้กับนบีอิบรอฮีมให้ท่านนบีอิบรอฮีมได้รู้ว่าในอนาคตใกล้ๆนี้เนี่ยจะมีลูกจะได้รับลูกและการมีลูกนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับถือว่าเป็นเป็นเป็นข่าวดีพี่น้องครับตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราจะสังเกตนะบางคนเนี่ยในอายะห์อัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ใช้นะครับว่าเป็นข่าวดีการที่นบีอิบรอฮีมจะมีนบีอิสฮากก็ดีจะมีนบีอิสมาอีลก็ดีเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดี คนเราเนี่ยตามธรรมชาติของคนพอเวลาได้รับข่าวดีเนี่ยมักจะอะไรมีความยินดีมีความปิติปลื้มใจในสิ่งที่จะได้รับนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่ไกลๆนี้จะเป็นสิ่งที่ไกลออกไปใช้ระยะเวลาอีกหน่อยก็อะไรมีความปิติยินดีในการที่จะได้ นะครับ อันนั้นเป็นธรรมชาติของคนนะครับแล้วก็ในในในธรรมชาติของคนธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยการมีลูกเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดี ถามว่าแล้วเราไปเอาหลักฐานไปเอาอายะอัลกุรอานที่ไหนมาล่ะก็เอาจากอัลลอฮ์สิเพราะนบีอิบรอฮีมเวลาจะได้ลูกนะครับจะได้อิสมาอีลนะครับจะได้อิสฮาก จากทั้งสองภรรยาเนี่ยนะครับจากสองบ้านเนี่ยนะครับบ้านเล็กก็ได้คนหนึ่งลูกชายบ้านใหญ่ก็ได้อีกคนหนึ่งลูกชายเช่นเดียวกันตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรเป็นเป็นข่าวดี นะครับอัลลอฮ์บอกว่าวะบัชชัรนาฮูบิกุลามินฮาลีมและเราได้บอกข่าวดีกับเขาไปแล้วว่าเขาจะได้มีกุลามที่ฮาลีมจะได้มีเด็กที่ มีอัจฉริยะ มีไหวพริบ นะครับมีฮิกมะห์มีวิทยาปัญญานะครับจะได้เด็กมาและและก็บอกลักษณะของเด็กนั้นเพราะฉะนั้น พอ เราเนี่ยพอเวลาจะมีลูกนะครับ ในยุคของนบีในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานกล่าวไว้ว่าการมีลูกนั้นถือว่าเป็นข่าวดี แต่ว่าพอคนในยุคเราเนี่ยนะครับ พอรับข่าวว่ามีลูกเนี่ยบางที ไม่ค่อยสบายใจทำไมไม่ดีใจอ่ะ นั่นในอัลกุรอานนะพูดถึงการมีลูกการมีบุตรเนี่ยว่าเวลาอัลลอฮ์ไปบอกนบีอิบรอฮีมว่ามีลูกเนี่ยอัลลอฮ์บอกไปบอกข่าวดี แต่การที่เรามีลูกเนี่ยทำไมเราไม่คิดว่ามันเป็นข่าวดีหนึ่งนะครับเราไม่มั่นใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรากลัวว่าเออเด็กจะอะไรเด็กจะเกิดมาแล้วจะมาแย่งริสกีเราเราจะหาเลี้ยงไม่ทันเราจะไม่มีปัญญาดูแลให้ทั้งความรู้ให้ความรักให้การศึกษาเราไม่สามารถที่จะให้กับลูกของเราได้นั่นเพียงแต่เราคิดเอาเราคาดคะเนเองว่าเราทำไม่ได้เราอาจจะให้ไม่ได้เราอาจจะให้เขามีความสุขให้เขามีการศึกษาดีๆเนี่ยไม่ได้แค่เราคิดนะครับ แค่พลาดในการกินยาเอง ลืมกินยาไปวันสองวันโอ้โหบ่นกันนะว่าบ่นว่าไงบ่นว่าเนี่ยดูสิเผลอไปหน่อยเดียวพลาดไปหน่อยเดียวพวกเราเนี่ยคิดว่าการมีลูกเนี่ยเป็นการผิดพลาดแต่คนในยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับเล่าเอาไว้ในเรื่องของท่านนบีอิบราฮิมบอกว่าข่าวดีเป็นข่าวดีแต่เราบอกว่าเราทำพลาดเราทำผิดพลาดการที่เรามีลูก นะครับเราไม่ยอมรับว่ามันเป็นอะไรมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นข่าวดี บางคนนะครับมีมาแล้ว แล้วก็ ไม่พอใจนะครับเอาเอาไปออกเอาไปทิ้ง หรืออยู่จนกระทั่งครบถ้วนสมบูรณ์แล้วออกมาก็เอาไปทิ้งตามถังขยะเพราะเขาไม่เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับในยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยรอซูลก็บอกแล้วว่าลูกคือของขวัญจากพระเจ้าคือของขวัญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นของขวัญที่มีชีวิตเป็นของขวัญที่เราจะต้องดูแลปกป้องนะครับ ที่จะต้องอะไรต้องใช้ชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ยดูแลแล้วก็ปกป้องเขาจนกว่าเขานั้นจะดูแลแล้วก็ปกป้องตัวของเขาเองได้ นะครับแต่พวกเรานั้นไม่ไม่เข้าใจเราก็บอกว่าเราพลาดพลาดไปแล้วมาอีกแล้วนะ ยังไม่ทันอะไรเลยมาอีกแล้ว เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เรามีความเข้าใจผิดเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในหลายอายะห์ด้วยกันนะครับว่าวะลาตักตุลูเอาลาดะกุมคอชยะตะมินอิมลากินนะฮนุนารซุกุกุมวะอียาฮุม ว่าท่านทั้งหลายอย่าได้สังหารอย่าได้ฆ่าบรรดาลูกหลานของท่านในสภาพที่พวกท่านทั้งหลายนั้นกลัวความจน กลัวว่าจะอะไรมันมาแย่งกินมันมามาเกิดมานี่มันมาแย่งกินแล้วเราก็ไปอะไรสังหารซะนะเด็กมันจะเกิดมาก็ไม่ให้ไม่ให้เกิดกินยาคุมเอาไว้ไม่ให้มีนะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าลาอย่าทำอย่างนั้นอย่าฆ่านะอย่าอย่าฆ่า ชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จะส่งให้อะไรให้มาบังเกิดเนี่ยโดยที่กลัวว่าจะจนและอัลลอฮฺก็ยืนยันว่านะนุนารซุกุกุมวะอียาฮุมเราเนี่ยเป็นผู้ที่ให้ริสกีให้ปัจจัยยังชีพกับพวกท่านทั้งหลายแล้วก็เด็กที่มันจะเกิดมาที่เป็นลูกของท่านนะเราก็ให้ริสกี นะครับอันนี้คือสัจธรรมสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประกาศเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแต่ว่าเราไม่เข้าใจนะครับเราไม่เข้าใจเราไม่ได้อ่านเราไม่ได้ศึกษาเราก็เลยไม่ไม่รู้ว่าเด็กที่จะมาเกิดเนี่ยนะครับเราเพียงแต่ด้วยกับความกลัวของเราเท่านั้นว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลได้นะโหยออกมาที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 อย่างนี้ไม่ไหวหรอก นะครับ เราพูดอย่างนั้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่ต้องกลัวอัลลอฮฺจะให้ริสกีเด็กที่มาเนี่ยมันก็มาด้วยกับการกำหนดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้มาให้มีริสกีมาแกเองไม่ได้มีน้ำหน้าไม่ได้มีปัญญาในการที่จะหามาเลี้ยงดูเนี่ย มันก็อยู่ที่การกำหนดที่เป็นริสกีที่อัลลอฮ์กำหนดให้มันไม่ได้สำเร็จอยู่ที่แกว่าแกหาเท่าไหร่แล้วถึงจะพอเอาพอในการใช้ชีวิตของแกสองปากสองท้องแล้วเนี่ย มันอะไรมันจะได้เหลือแล้วก็ถ้าตอนนี้ยังไม่เหลือเราก็ยังไม่ยอมที่จะให้มีลูกหลายคนเข้าใจอย่างนั้นนะครับว่าไม่ปิดกั้นเอาไว้เพราะว่าเอาว่าอยู่กันสองคนยังไม่พอกินเลยแล้วเพิ่มสมาชิกขึ้นมาไม่ได้แน่นะครับเราเราเราคิดอย่างนั้นนั่นแปลว่าเราไม่เข้าเราไม่เข้าใจเราไม่มั่นใจในคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกว่าแกที่มีกินกันอยู่ใครให้ข้าก็ให้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามันจะไปเกิดอีกมีลูกขึ้นมาอีกข้าก็เป็นผู้ที่ให้ไม่ได้มันอยู่ที่แกเป็นคนที่หามาได้เท่าไหร่แล้วก็เหลือจากแกแล้วถึงจะยอมที่จะมีลูกว่าเหลือละไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเด็กทุกคนทารกทุกคนที่เกิดมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดปัจจัยยังชีพเอาไว้แล้วแต่คนไม่เข้าใจนะครับดังนั้นเมื่อเราได้รับทราบจากบทบัญญัติจากฟากฟ้าตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็รู้แล้วว่า การที่เรามีลูกเรามีอะไรเรามีลูกเกิดขึ้นมานั้นนั่นถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเพิ่มปัจจัยยังชีพทรงเพิ่มเนี่ยมัดความโปรดปรานต่างๆให้กับเราถ้าเราอยู่สองคนมันก็แค่สองคนนั่นแหละมันก็ใช้สองคนนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเนียมัดที่ยิ่งใหญ่แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าพี่น้องจะพิจารณานะครับคนที่ฐานะอยู่ปานกลางถึง ค่อนข้างจะยากจนนั้นเราจะเห็นว่าลูกเยอะมีลูกเยอะนะครับในในขณะเดียวกันคนที่มีพร้อมทุกอย่างมีทรัพย์สินเงินทองนะครับในการที่จะ เลี้ยงดูให้เด็กมีการศึกษาให้ได้รับความอบอุ่นนะครับให้ให้ได้รับสิ่งที่ดีๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ความโปรดปรานตรงนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะจะไม่อะไรจะไม่ จะไม่ให้นะครับก็เราเราต้องมั่นใจอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับว่าไอ้ที่เรามีเนี่ยอัลลอฮ์ให้มีแต่ว่าไอ้คนที่ไม่มียังไม่มีก็ถือว่าอัลลอฮ์ยังไม่ได้ให้เนี่ยหมัดตรงนั้นพระองค์ทรงให้อะไรให้เงินให้ทองให้เนี่ยหมัดทางด้านอื่นไปแล้วแต่เนี่ยหมัดทางด้านสิ่งที่มีชีวิตนะครับที่ที่ จะให้เป็นแก้วตาดวงใจตรงนี้เนี่ยแล้วก็หลายๆคนอยากจะได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีตรงนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะครับในสังคมของเรานะครับที่ที่ มันปรากฏขึ้นแล้วแต่คนที่ไม่มีนะมีจังเลยลูกคนที่มีคนที่มีเงินมีทองเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะมีนะครับเพราะฉะนั้นจึงสรุปตรงนี้ได้นะครับว่าการที่เราได้มีลูกเนี่ยถือว่าเป็นเนี่ยหมัดถือว่าเป็นความโปรดปรานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้กับเราแล้วเรียกว่าข่าวดีคนที่คิดนะครับพอเวลามีลูก แล้วก็ หัวใจคิดไม่ค่อยดีเลยนะหน้าตาก็ไม่ค่อยดีพอมีลูกโอ้โหมีมาแล้วสิเนี่ยอีกเก้าเดือนนี่ต้องเสียตังค์อีกแล้วคิดเลยนะครับคิดเลยพอวันที่ไปเช็คดูว่ามีลูกเนี่ยนั่งคิดนั่งปิวิตกเรื่องที่ว่าจะต้องเสียไปหมดไปกว่าจะโตจะกินนมเท่าไหร่แพมเพิร์สเท่าไหร่นะครับถ้าเจ็บไข้ไม่สบายอีกเท่าไหร่คิดไปสารพัดนี่เป็นคนที่คิดนะครับโดยลำพังแต่ว่าไม่ได้หวังอะไรในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่าลืมนะครับว่าพระองค์ทรงบอกว่านั่นคือข่าวดีวันนี้บทบัญญัติจากฟากฟ้าก็คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์